ก็คลิปนี้อ่ะนี่พี่ก็จะพาท่อเนี่ยทรงเดิมของน้องวานเนี่ยพาไปพาใหม่นะก็ร้านที่ผมจะพาไปพาเนี่ยก็วัยรุ่นหาดใหญ่ก็น่าจะรู้จักนะก็เป็นร้านช่างลือนะพอท่อที่เขาใช้นี่ก็ใช้ขนาดอยู่ที่ประมาณตัวนี้น่าจะยี่สิบแปดมิลนะไส้เหนียวเป็นไส้ตะแกรงนะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะมาสตาร์ทให้ฟัง
Nope.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับก็คลิปนี้อ่ะนี่พี่ก็จะพา ท่อเนี่ยทรงเดิมของน้องวานเนี่ยพาไปพาใหม่นะตอนนี้ก็ใส่เป็นท่อของสำนักเยดอยู่นะครับก็เป็นทรงเช่งนะ คอเนี่ยพี่ก็ว่าใหญ่เกินนะเดี๋ยวลองพาท่อทรงเดิมๆเนี่ยไปผ่าดูนะ เออก็อยากจะเปลี่ยนเป็นท่อทรงเดิมอยู่ด้วยนี่น้องวานก็เป็นลูกห้าเจ็ดอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นลูกห้าเจ็ดชักเดิมวาโซนิกนะครับก็เจ้าท่อตอนนี้เนี่ยพี่ก็ใส่ตั้งแต่ตอนลูกเดิมถึงลูกห้าสี่นะ ถามว่าดัง ดังไหมเนี่ยก็ไม่ดังนะเพราะว่าผมสั่งมาตอนนั้นเนี่ย ก็เป็นท่อผ่าหมกนะครับนี่ ก็ไส้ข้างในเนี่ยก็เป็นไส้ตะแกรงนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่เห็นแล้ว ดำดำหมดแล้วนะ ก็ไอ้เจ้าคอท่อมันเนี่ยที่พี่ใส่ลูกห้า ห้าสี่ถึงลูกเดิมเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลนะครับนี่ก็เป็นท่อของโอราชบุรี ก็ตั้งไว้นานแล้ว ตามจริงอ่ะพี่ก็ลองใส่ดูเลยนะกับลูกห้าเจ็ดเนี่ยมันมันวิ่งไม่ออกนะเพื่อนๆเพราะว่าเครื่องของเราเนี่ยลูกสูบของเราเนี่ยมันมันมีขนาดใหญ่กว่าใช่ไหม เวลามันทำงานเนี่ยมันก็คายไอเสียเนี่ย มันไม่มันไม่ทันนะถ้าคอเล็กเนี่ย มันจะคายไอเสียไม่ทัน มันก็เลยทำให้รถของเราเนี่ย ไม่วิ่งนะอืมก็เลยจะพา ท่อของโอราชบุรีนะไปผ่าใหม่ ก็สภาพเนี่ย สกปรกมากนะไม่ได้ล้างอะไรเลยนะ ก็ร้านที่ผมจะพาไปผ่าเนี่ยก็ วัยรุ่นหาดใหญ่ก็น่าจะรู้จักนะก็เป็นร้านช่างลือนะช่างลือนะ ก็ถือว่าผ่าดีนะเดี๋ยว พาท่อไปผ่าเป็นสเต็ปห้าเจ็ดนะครับส่วนคอท่อเนี่ยตามสเต็ปเขาเลยนะอาจจะเชื่อมติดไปเลยนะไม่ได้แบบว่าสวมแล้วนะ อืมก็อาจจะเชื่อมติดไปเลย เดี๋ยวภายนอกอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมาทำสีใหม่นะครับอันนั้นเราก็พาท่อของน้องวานเนี่ยไปผ่าเลยนะไป
Two hours later.
Nope.
โอเคครับเพื่อนๆพี่ก็ทำการไปเอาท่อแล้วนะก็หลังจากผ่านมาประมาณ สิบห้าวันนะครับก็พี่ทำการใส่ได้สักพักแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็ผ่าเป็นเสร็จเรียบร้อย คอท่อที่เขาใช้เนี่ยก็ใช้ขนาดอยู่ที่ประมาณตัวนี้น่าจะยี่สิบแปดมิลนะอืมคอท่อก็อยู่ที่ยี่สิบแปดมิล ส่วนไส้เนี่ยก็เป็นไส้ตะแกรงนะครับนี่ เห็นไหม เป็นไส้ตะแกรง ตอนเอาท่อมาแรกๆเนี่ยโคตรหนักเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้เจ้าใยแก้วเนี่ยที่เขายัดมาเนี่ย มันใหม่อยู่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะก็เลยหนักมาก อืมมันก็เลยหนักมากแต่ว่าเวลาสตาร์ทอะไรเนี่ยเสียงมันเนี่ย มันนุ่มนะโคตรนุ่มเลยแต่ว่าเวลาเราใช้งานนานๆไปเนี่ย อาจจะทุ้มกว่านี้นะเพราะว่าไอ้ใยแก้วอะไรเนี่ยมันใหม่อยู่นะตอนนี้เนี่ยนี่เดี๋ยวพี่จะมาสตาร์ทให้ฟัง นี่ก็เป็นเสียงเดินเบา นุ่มๆเลยนะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวจะมาเบิ้ลรอบตัดให้ฟัง ก็ทรงอะไรเนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบนะ ก็แล้วแต่ใครนะว่าจะชอบทรงไหนนะ แต่ว่าทรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยอยู่ ส่วนสีมันเนี่ยเขาก็ทำให้นะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่า เขาไม่ทำมาให้นะ แต่ว่าเขาทำให้ด้วยสีเนี่ย ก็ถือว่าเนียบเลยนะ ก็เหมือนท่อใหม่เลย ก็พี่พาไปผ่าเนี่ย ราคาเนี่ยก็อยู่ที่พันหนึ่งร้อยบาท พันหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็มีท่อแล้วก็ค่าผ่าก็ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ก็เสียงเนี่ยก็ถือว่าดังเพราะอยู่นะสำหรับลูกห้าเจ็ดเนี่ย ไม่ลั่นไม่ลั่นมากนะ ต่างกันลิบลับเลยนะกับท่อเจ้าตัวนู้นเนี่ยไอ้นู้นเนี่ย พี่ว่าคอท่ออะไรเนี่ย แล้วก็รูปทรงปลายกลวยออกมันเนี่ย มันใหญ่มันดูใหญ่อยู่นะ อืมแต่ว่าพี่ลองขับเลี้ยนะ หน้าไมค์เนี่ยวิ่งดีกว่าเดิมนะ ท้ายเนี่ยมันไปดีกว่าเดิมนะเดี๋ยวถ้าพี่ไล่ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาวิ่งให้ดูนะ ตอนนี้เนี่ย พอเสียงท่อเงียบเนี่ย เวลาเราขับเนี่ย ขับแล้วก็เวลามันตัดเนี่ยดึนดึนดึนมันมันจะลั่นนะ ไม่รู้ว่าเสียงสปริงวาล์วไหมนะ ไม่รู้ว่าสปริงวาล์วเนี่ยมันจะอ่อนไปไหมนะ ก็สปริงวาล์วที่พี่ใช้อยู่เนี่ยก็เป็นของเต้าหู้แปดริ้วนะ ที่เขา ให้มาพร้อมแคมตอนนั้นเลยนะ พี่ก็ทำการเปลี่ยนใส่ไปแล้ว แต่ว่า น่าจะอ่อนนะ สปริงวาล์วเนี่ยมันอ่อน เดี๋ยวค่อยถอดออกมาเปลี่ยนนะครับ เอาเป็นของเดิมหรือว่าของแต่ง แล้วก็ใส่ตัวในเป็นของโซนิกนะก็ลองดูนะว่ามันจะดังอีกไหมนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะ ท่ออะไรเนี่ย อืมดีเลย วิ่งเนี่ยก็ได้ เสียงเนี่ยก็ไม่ดังมากนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นคลิปให้ดูนะว่า เสียงท่อตัวนี้เนี่ยกับเสียงท่อที่พี่ใส่ก่อนหน้านี้มันต่างกันยังไงนะ อืมก็อันนู้นเนี่ยก็โคตรลั่นเลย ก็เป็นท่อใช้ในสนามเท่านั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทำการเอาท่อของโอราชบุรีเนี่ยไปผ่าใหม่นะ ก็เสียงเนี่ย เพราะเลยนะ เงียบเลย นี่เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังอีกที โอเคครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ